อันนี้นะครับเพื่อนๆ นะเป็น อันนี้พริกชี้ฟ้านะ <laughs> เพราะว่าทุกลูกของเขานะครับ มันจะ <laughs> ชี้ขึ้นฟ้าหมดนะแม่เนาะ มันชี้ข้างบนหมดเลย มันจะไม่ห้อยลงนะครับ เนี่ยครับ เป็นแล้วต้นเขาจะใหญ่มากนะ ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยต้นเขาจะ คือมันใหญ่เหมือนกับไอ้มะเขือเทศอะไรที่
มะเขือพวงน่ะ
เออมันเหมือนอย่างนั้นเลย เหมือนมะเขือพวง ต้นใหญ่อย่างนั้นเลย แล้วก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะแม่เนาะ แล้วก็ให้ผลผลิตตลอดนะครับ อันนี้ถ้าดูแลดีๆนะครับ เขาจะต้นใหญ่มากๆ อันนี้ต้นเล็กนิดเดียว
กำลังปลูก
กำลังปลูกใหม่แต่ว่าเขาออกลูกแล้วนะครับ ลูกเขาสวยมากๆเลยนะครับ มีหลายต้นด้วยนะครับ ต้นนี้ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ตรงที่คุณยายอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ต้นนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าที่ออกลูกเยอะสุดก็คือตัวเล็กนะ เจ้าตัวเล็กนี้ ออกลูกเยอะเพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์กว่าใครนะครับ